คือต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ของช่างสมเด็จโตแล้วเนื้อ แบบนี้คือมัน คือสบายตาสบายใจคนดูพระไม่เป็นก็รู้ว่าแท้ แล้วอย่างเงี้ยคุณสามารถ เอาไปขายได้
ใช่
เพราะแบบเขาเล่นเนื้อแบบนี้กันแต่ผมเป็นมนุษย์ที่ผมเล่นเนื้อแบบเมื่อกี้ ผมเล่นพระวัดเนื้อเดียววัดระฆังเนื้อเดียวแต่ถ้าเล่นแค่ขาย
ใช่
คุณไปดูนะครับผมจำไม่ผิดอะในคอพี่สุ ที่ให้ผมดูอะ
ครับ
ก็เป็นพระวัดระฆังก็ได้มาจากคนในวัดระฆังเนี่ยก็เป็นมีเม็ดมวลสารเก่าผสมแบบเนี้ย
สมเด็จมาเหมาบ้าง
สมเด็จมาเหมาคงจะไม่มีแต่ณเพลานี้
โอ้
ถ้าจะให้ไลฟ์วันนี้ จบลงอย่างตื่นเต้น พอเป็นพระสมเด็จมาผมบอกเลยว่า อ้าวพี่อริยะอยู่ไหม ขอคอมเมนต์หน่อย แท้ดูง่ายแท้สบายตาแท้ตาเปล่า
เนื้อวัดระฆัง
ชัดเจน
ขอเหรียญยันดวงสักเหรียญ
น่าจะมีนะ เพราะวันนี้ผมอยู่ในแต่ผมไม่รู้อยู่ไหนวันนี้ผมซื้อมาเหรียญหนึ่งเนื้อนวะเอา 4,200
เอา4,200
นะเหรียญยันดวงเอา 4,200 บาท อ้าว โอ้โจนี้ตื่นเลยตื่นแน่นอนครับนี่ โหพี่พีรพัฒน์กดโอเคมาก่อนเลย อันนี้ปู่บุญ
อืม
นี่ นะครับ หลังยันมะมีอุปู่บุญสิทธิ์พ่อทา
ใช่
ถ้าวันนี้ผมจะให้ปู่บุญองค์นี้นะ ผมต้องให้พี่ทวี จริง
ใช่
เพราะพี่ทวีเก็บปู่บุญจากผมไปเยอะมาก พี่ทวีเอาได้ไม่เอาได้แต่ปู่บุญองค์นี้ เนี่ยนะ สร้างตามแบบพิมพ์พ่อทา พ่อปู่บุญเป็นศิษย์พ่อทา
อยากได้อยากได้พี่ปีชา
อ่ะจบแล้ว ผมอยากจะบอกพี่ทวีพี่อยากได้อยากได้ เดี๋ยวถามพี่ทวีก่อน นี่ ผมพี่พิชารักทุกท่านน่ะแต่นะ อ่ะป่ะต้องดูก่อน
ราคาครับพี่ทวี
พี่พิชาขออนุญาตพี่ทวีหนึ่งรายการนะ พี่พิชาขออนุญาตนะเพราะ รักทุกท่านน่ะแต่ ใครที่เก็บสายหนึ่งอะ <laughs> ผมก็จะเดี๋ยวพี่ผมติดพี่พิชาไว้รายการหนึ่งถ้ารายการหน้าพี่พิชาขออะไร ผมก็จะให้แบบไม่มีข้อแม้และให้แบบสบายใจ
ครับ
พี่ทวีองค์เนี้ยผมเอา 15,000 พอ ครับเอา 15,000
เอา15,000ครับพี่ทวี 4,500 ขอ1เหรียญครับพี่ใจดี
เอา 4,200 พอครับ
เอา 4,200 พอครับพี่ใจดี
เนี่ยพอพิมพ์ปู่บุญไม่มีอะไรที่เห็นไหม
ใช่
นะครับ
ปิด 15,000 ครับพี่ทวี
ครับ
มาแล้วพี่มานะ รอสมเด็จองค์นี้ครับพี่พีรพันธ์ ผมนะ
โหต้องบอกว่า
อะไรครับ
แบบนี้คือ การตัด ใช่ไหมการกด โอ้โห อันนี้คือไม่ต้องสงสัยนะแบบนี้ แล้วสมเด็จแบบเนี้ยข้างแบบเนี้ยก็จะมีเราเห็นมาองค์สององค์แล้ว
ใช่
โหรายการนี้ เอา ปิดท้ายด้วยสมเด็จ
เนื้อเหมือนอรหังเนื้อจะเก้าก็ปูปัวนะครับ
อันนี้สบายตาสบายใจ
เนื้อเก้าได้ใจ
เขียนราคาใส่มือไม่เอา ไม่งั้นเดี๋ยวผมช็อกตาย เดี๋ยวผมช็อกตายขอเขียนราคาใส่มือหน่อยครับ
เปิดแรกมาเวลาเดินครับ
เดี๋ยวช็อกตาย นี่ขอเขียนราคาใส่มือก่อน โอ้โหแบบนี้
มานะครับพี่ปีชา30,000
ดูง่ายสบายตาสบายใจพี่พิชานะครับ พิมพ์ว่าอยากได้ไว้ด้วยนะครับ โหแบบนี้ คือเป็นเอกลักษณ์ของพระ ยุคโบราณเลยที่ข้างมันจะไม่เท่ากัน
ใช่
อย่างเงี้ยแล้วเนื้อนี่คือเก่ากว่า85ไปเยอะ แล้วดูซุ้มนี่เอกลักษณ์แกะซุ้มนี่ช่างสมเด็จโตเลยครับ นะคือต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ของช่างสมเด็จโตแล้วเนื้อ แบบนี้คือมัน คือสบายตาสบายใจคนดูพระไม่เป็นก็รู้ว่าแท้ โหเจ้าแบงค์บอกผมอยากปิดเลยพี่
โหนี่ก็ สวยจริงเลย เดิมๆเลยนะโอ้โห ใช้เป็นอะไรก็ได้ ปึ๊บเลยของสมเด็จแน่
เจ้าแบงค์บอกของสมเด็จแน่นอนว่าเจ้าแบงค์นี่คือ
เจอบ่อย
สายสมเด็จนี่เจ้าแบงค์8595นี่เขียนจนชิน
ยอมพี่ปรีชาพี่ปรีชาสู้เขา โอ้นี่มัน
แบบนี้ยอมกันไม่ได้ครับโอ้โหครับ ต้องบอกว่าแบบนี้เสียดายตังค์ไม่ได้พระแน่นอนครับ แม่ โอ้โหแล้วหมดเวลาไปแล้วด้วยครับ
ปิดแล้วนะครับ โอ้โห
โอ้โหเป็นพี่ปรีชา 48,000
ครับปิดที่พี่ปรีชานะครับ 48,000 บาทพี่พลาดไม่ทันนะครับ
โอ้พี่พิราชนิดเดียวครับ แล้วพี่ทวี 50,000ก็ไม่ทัน
ครับ
โอ้พี่ทวีต้องรัวนะ โหเรานี้ดูง่ายสบายตาครับ
โอ้ น่าแฟน
อาจารย์แมวบอกนี่หน้าแขวน
ให้พิมพ์หายากพี่พิมพ์ตรงนี้
ครับคืออยู่ในทรงของช่างสมเด็จโตแบบเนี้ย เป็นฐานแซม
ทางแซม
อันนี้เป็นฐานแซม
ใช่ ถ้าทางครูจะรีบกว่านี้หน่อย
แล้วดูง่าย
เทจับ
ไอ้เจ้าแบงค์อยู่ข้างของเท่จัด
เท่พี่
40,000 กว่าบาทอันนี้ถูกกว่าระฆัง100 ปี
ทาง100 ปีขายได้ไงเป็นแสน
แล้วพี่ประวิตรบอกเล่นแบบนี้น่าเก็บ แล้วพระท่านสวยนะ
สวยสวย
ยังมีคราบกูแบบลายๆนอนจะไม่หลับอะครับ องค์นี้ราคานี้ โหต้องบอกว่าถ้าใครใส่ข้ามไป6-7 หมื่นเลยยังไม่แพงเลยครับ แกะให้หน่อยปลอบใจวัยรุ่นด้วยองค์นี้
สวยสวย คนไปส่ง
อันนี้เป็นปกโพ
ใช่โห
อันนี้ชัดเจน มีองค์หนึ่งลูกค้าซื้อมาล้านกว่า
เนี่ยนะ
นะลูกค้าบอกพี่โอ๊ตผมซื้อมาล้านกว่า ผมจะใช้ตังค์มีใบเซอร์ของนู่นน่ะตั้งแต่เป็นประกาศนียบัตรใบใหญ่ตั้งแต่ปี46เนี่ย
อืม
ก็บอกผมทำยังไงล่ะในไลฟ์ผมยังแบ่งปันพระสมเด็จ องค์แสนกว่าบาทอยู่เลย ผมไม่เคยแบ่งองค์หลักล้านสักที นะครับ
โอ้โห สวย ขออีกองค์
แล้วง่ายๆองค์หลักล้านของเขาอ่ะ ก็เหมือนกับที่ผมแบ่งปันอยู่นั่นละ แกะหน่อยลูก
มาพี่
มีน้ำหนัก
อืม หนาวข้างบางครับ
แม่
สนุกแน่ๆครับ
อยากจะกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านว่าณปัจจุบันเขาเล่นสมเด็จแบบนี้เนื้อแบบนี้กัน หมดแล้ว แต่ถ้า พ่อแม่พี่น้อง ถามกระผมแล้วไซส์ ผมว่าอันเนี้ย นะ เป็นสมเด็จวัดระฆังปี2474แน่ๆ
ชุดแต่กุ
ชุดแตกกุ เพราะอะไรไหมเพราะเพื่อนๆจะเห็นว่ามีเนื้อผงเก่าเนี่ย
อืม
ตำผสมอยู่เต็มเลย
ใช่
แต่ปี74แบบนี้ก็คือเนื้อปัจจุบันที่เขาเล่นกันเป็นล้านนะ
อืม
อาจารย์เนี่ยพยักหน้าเลยเพราะตอนนี้ถ้าคุณไปดูแบบนี้ในไลฟ์พระเครื่องใครก็แล้วแต่ที่เขาโชว์คือเนื้อแบบนี้
ใช่
เป็นพระแท้มีความเก่าและแท้แน่นอน 1,000,000% แต่เห็นไหมครับว่าเขาจะมีเนื้อเก่าผสมอยู่ ซึ่งวัดระฆังเนี่ยเท่าที่เรารู้จากบันทึกของท่านชาญกตุเลิกคือ
ครับ
แตกกุเจดีวัดระฆังปี2474แล้วเขาเป็นแพทเทิร์นครับว่าเมื่อไหร่ที่มีพระแตกกุจะบด เอาพระที่แตกไม่สมบูรณ์นั้นมาสร้างพระแล้วตัวพิมพ์พระอันนี้คือตัวของปกโพของสมเด็จโต คือเวลาเจอพิมพ์ที่สวยเขาจะพิมพ์ที่สวยเนี่ยมากดใส่ดินเหนียวแล้วเผาดินเหนียวให้เป็นบล็อกก็จะเกิดเป็นแม่พิมพ์ นี่ ถ้าไปดูปกโพของสมเด็จโตที่ขายกันองค์เป็นล้านๆก็คือพิมพ์นี้ครับ เนี่ยแต่เนื้อแบบนี้เห็นไหมเนื้อแบบนี้คือเนื้อที่เขามาเล่นกันเป็นล้านๆที่ผมพูดไม่ได้ล้อเล่นนะคุณไปดูไลฟ์ของเซียนได้เลย เนี่ยแต่ผมอะ อยู่บนความจริงว่าคือ แล้วหลังก็แบบนี้ก็บอกหลังมีลายปูไต คือเป็นพระสมเด็จแบบนี้เลย
อืม
แต่อันเนี้ย ถ้าถามผมอะ74คนบ้าอะไรมาลดคุณค่าพระตัวเองเขาขายแพงเขาขายแพงตามเขาสิ เนี่ยครับเนี่ยแล้วคุณเห็นไหม มีเส้นบังคับพิมพ์ก็คือ ปกติ ชัดเจนเป๊ะไม่ต้องไป แยกอะไรกับใคร แล้วมันเนื้อนี้แหละไอเนื้อที่เป็นเม็ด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 เนี่ย แม่เวลาคือคนที่เล่นพระสมเด็จเป็นแล้วนะ คุณจะมีความสุขเพราะอะไรพระสมเด็จเวลาส่องแล้วคุณจะมันจะซึ้งอ่ะคุณจะหลงในเนื้อพระ
จริง มีมนต์ข้างมีมนต์เสน่ห์
ไป แย่งชิงกันเอานะ ไปแย่งชิงกันเอา รายการสุดท้าย อยากได้ต้องใส่ทับตัวเอง เพราะยังไงอ่ะผมคิดราคาแรกอยู่แล้ว
ใช่ เปิดแรกมาเวลาเดินครับ
นี่
เนื้อสวยมากครับอาจารย์
โอ้โหสวยกว่านี้ก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนแล้วครับ แล้วอย่างเงี้ย คุณสามารถ เอาไปขายได้
ใช่
เพราะแบบเขาเล่นเนื้อแบบนี้กันแต่ผมมาเป็นมนุษย์ที่ผมเล่นเนื้อแบบเมื่อกี้ ผมเล่นพระวัดเนื้อเดียววัดระฆังเนื้อเดียวแต่ถ้าเล่นแค่ขาย
ใช่
คุณไปดูนะครับผมจำไม่ผิดอ่ะในคอพี่สุน่ะที่ให้ผมดูอ่ะ
ครับ
ก็เป็นพระวัดระฆังก็ได้มาจากคนในวัดระฆังเนี่ยก็เป็นมีเม็ดมวลสารเก่าผสมแบบเนี้ย
มาแล้วครับ10,000 บาทที่พี่เลวัต พี่ประสุทธิ์20,000
โหแบบนี้ต้องบอกครับว่า หน้าแขวน เดี๋ยว100 ปีก็ฟ้องผมอีกราคานี้ยังถูกกว่า100 ปี
กดเวลาเลยนะพี่
นะคุณมีเวลากัน2 นาที คือเขาเล่นเนื้อแบบนี้กันก็เขาก็เล่นไม่ผิดแต่ก็เป็นพระแท้และเป็นพระเก่าแต่ ในการหาข้อมูลของผมอะแบบเนี้ยคือปี74
อืม
คือแตกกุเอาพระที่แตกกุ นะครับ ทุกครั้งที่มีการแตกกุจะต้องเอาผงแตกหักกลับมาบดสร้างพระใหม่ แต่ถ้าใครเล่นแขวนแบบนี้แขวนสบายใจ เราจะเห็นเนื้อเนี่ยเก่า นะฮะ แต่จริงๆเนื้อเป็นเม็ดๆแบบนี้คือคุณไปดูในไลฟ์ที่เขาโชว์กันอ่ะคือเนื้อแบบนี้ทั้งนั้นเลยที่ผมพูดเสมออะ ว่าเนื้อ แบบนี้เป็นเนื้อที่เขาเล่นกันเอาว่าเก๊นะคืนเพิ่มให้10,000ใครมีแบบนี้ผมรับซื้อให้หมดอ่ะนะองค์ละ30,000เอามาขายผม พอหรือเปล่าก็ผม100 ปีองค์ละแสนนะแบบนี้ถ้าแล้วแบบนี้เป็นพระของวัดระฆังที่เขาเล่นกันไปแล้วด้วยไง
พี่พระสุดมา 28,000ครับราคาสุดท้ายอยู่ที่พระสุดแย้มใสนะครับ
แบบนี้คุณแขวนได้เลยถ้าคุณจะเอาสูตรที่เซียนดูนะข้างปีมีรอยปูไต่อันเนี้ยชัดเจน
พี่ธนชิตการปีชาต้องใส่มากกว่า 28,000 บาทนะครับ
นะครับแบบนี้คือต้องบอกครับว่า
พี่ธนชิตการปีชา 28,500 ครับ
คือเข้าใจกันง่ายๆว่าเนี่ยถ้าคุณจะเอาสูตรนะมีปีมีรอยปูไต่ก็คือแบบนี้แหละครับ โอ้โหตอนนี้ต้องบอกว่า คอมเมนต์อ่ะขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่งด้วยนะ
ใช่พี่ทวี 29,000 ครับ
ต้องบอกว่าคอมเมนต์เหล่านี้ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างด้วย
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่ทวีนะครับ
โอ้โห
29,000 บาทมาคนแรกเลย
ผมบอกเลยว่า
ไปดู VR
ถ้าพี่นชิตมีเศษ
ใช่
หรือพี่ปรีชามีเศษ
เรียบร้อย
โอ้โหพี่ปีราช
ใช่พี่พิราไม่ทัน
ไม่วันนี้พี่ปีราชนะคือพี่ธนชิตทันด้วยนะ ตัวแต่ตัวเลขอะเท่ากับพี่ทวีขึ้นก่อนถ้าพี่ธนชิตมีเศษสัก100นี่งานเข้า ผมบอกเลยว่าถ้าพี่ธนชิตมีเศษสัก100นี่งานเข้าครับ บอกเลยครับ พี่ธนชิตอะ ขึ้นก่อนเขามาปิด
ใช่
ก่อน
พี่ปีชาก็ขึ้นหลังพี่ธนชิตแล้วทางเขาปิดด้วย
เกี่ยวพี่
ถ้ามีเศษ100หรือ2ระบุว่าการใส่ในกระบุญต้องมีเศษ โอ้โหแต่พี่ปีลานี่กระโดดเลยมีเศษแล้วกระโดดไปไกลด้วย
ใช่
นี่เห็นไหมถ้าเรามี95เป็นองค์ครูนะ เขียนไหม
ใช่
อันเนี้ยน้ำมันยังไม่แห้งสนิทเหมือนกับ2องค์เมื่อกี้ นะครับ
ยังช้ำอยู่
ยังฉ่ำอยู่ นะฮะ ลากันไปด้วยสมเด็จหลังตาแผ่นดินนะครับหลวงพ่อพจน์โหนี่อย่าลืมพ่อพจน์ไปเลยนะ
เออ4 วัน
4 วันละ นะครับนี่ลากันด้วยสมเด็จ หลังตาแผ่นดินนะต้องกล่าวว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์แฟนเพจทุกท่านสวัสดีครับ